กองกำลังปีศาจแห่งสงครามโลหิต ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยเป็นกลุ่มนักรบผู้ทรงเกียรติ พวกเขาเป็นนักฆ่าที่เก่งกาจสามารถ แต่แล้วด้วยพลังอันเย้ายวนใจของความมืดมิดจากสงคราม พวกเขาได้ละทิ้งหน้าที่ที่เคยทำมุ่งหน้าเข้าสู่ความมืดมิดอย่างเต็มตัว พวกเขาพยายามจะนำพลังความมืดมาเป็นของตนเอง ซึ่งทำให้พวกเขาทั้งหมดนั้นต้องคำสาปชั่วร้าย แต่ด้วยเกียรติของนักรบที่ผูกพันลึกลงไปในจิตวิญญาณของพวกเขา แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะกลายเป็นปีศาจจะโดนความมืดครอบงำไปแล้ว แต่พวกเขาเหล่านั้นก็ยังมุ่งหน้าหาสงคราม มุ่งหน้าสู่สนามรบ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปหรือถูกพลังใดๆก็ตามกลืนกิน หน้าที่นักรบของพวกเขาก็จะยังคงอยู่ตลอดกาล
When all hope is lost and there's no
และก็เข้ามาสู่กองกำลังปีศาจแห่งสงครามโลหิตคนที่ 3 คนคนนี้มีชื่อว่าเคียวโก เคียวโกคือรองผู้การของผู้การโนโลลิ ในสงครามครั้งหนึ่งที่ผู้การโนโลลิพ่ายแพ้ เคียวโกนี่แหละเป็นคนที่ช่วยชีวิตเขาออกมา ทุกคนคิดว่าเคียวโกนี่แหละที่มีความสามารถมากกว่าโนโลลิ แต่เคียวโกรู้ดีว่าผู้การโนโลลิมีความสามารถและทักษะที่เหนือกว่าตนมากนัก เขาเป็นลูกน้องคนสนิทของโนโลลิมานานแล้ว แต่เมื่อสงครามที่ต้องต่อสู้กับลอร์ดซอฟลิส เคียวโกไม่รู้เลยว่าไดเมียวกำลังจะส่งผู้การโนโลลิออกไปตาย แต่ผู้การโนโลลิรู้ตัวดีจึงสั่งแก่เคียวโกให้คุ้มครองไดเมียวให้ดีที่สุด เคียวโกไม่รู้เลยว่าผู้การโนโลลิกำลังจะทำอะไร แต่เมื่อเขาตัดหัวตัวเองออก เคียวโกรู้สึกถึงความสิ้นหวังที่แตกสลายลงไปอย่างไร้หนทางกลับมา แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังทำตามคำสั่งสุดท้ายของผู้การโนโลลิไม่ได้ขาดเลย แต่พอร่างของผู้การโนโลลิที่ไร้หัวลุกขึ้นมา และไล่ฆ่าไดเมียวทุกคน เคียวโกรู้ทันทีว่านี่แหละคือผู้การโนโลลิของเขา นี่แหละคือคนที่เขาจะจงรักภักดีด้วย ไม่ใช่ไดเมียวที่นั่งกินนอนกิน เคียวโกได้เข้าสู่ด้านมืด พลังปีศาจจากผู้การโนโลลิส่งผ่านมายังเขา เคียวโกตัดสินใจแล้วว่าจะทำตามคำสั่ง และรับใช้ผู้การโนโลลิไม่ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ตาม เคียวโกจะติดตามผู้การโนโลลิไปตลอดกาล เอาละครับผมสวัสดีทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับ ในวันนี้นะฮะเรามาในช่วงอวตารรีวิวนะครับผมมีคนถามมาเยอะมากพี่แล้วแรลลี่ล่ะแรลลี่ล่ะไม่ได้ลืมนะครับไม่ได้ลืมแค่เอาอวตารล่าสุดนี้เพื่อให้มันเร็วที่สุดนะ ทุกคนจะได้ตัดสินใจซื้อได้นะครับ แต่เซตนี้ยังไม่ลืมนะครับ ประวัติเชื่อมโยงกันขนาดนี้สนุกขนาดนี้ไม่ลืมแน่นอนนะครับ ถ้าใครยังไม่ติดตามอีก 2 ตัวนะครับ ไปดูก่อนหน้านี้ได้นะครับผมอยู่ในเซตเดียวกันนี่แหละนะครับผมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะฮะเดี๋ยวเราไปชมรีวิวพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะครับ มาเริ่มรีวิวกันเลยนะครับผมรอบตัวนะครับผมก็เท่ฮะผมว่าเป็นตัวที่เท่ที่สุดแล้วนะครับ อันดับ 1 ผมให้ตัวนี้เลย อันดับ 2 เป็นแม็กมัสนะครับ อันดับ 3 เป็นผู้การ โนโลลินั่นเองนะครับผมแต่ตัวนี้นะฮะแรลลี่ผมรู้สึกว่าเท่ที่สุดแล้วนะครับมีความปราดเปรียวนะครับเป็นคนนะไม่ใช่ผีแต่อย่างใดนะสังเกตได้ที่มือเขานะครับเป็นรูปร่างของคนแต่เขานะครับผมใส่หน้ากากเป็นเหมือนหน้ากากปีศาจนะครับตาสีแดงแบบหน้าเกรงขามอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือเอฟเฟกต์ skill 3นะครับผมมีออร่าขึ้นมานะฮะโอเคครับผมรายละเอียดก็ไม่มีอะไรนะครับเราไปดู skill และการโจมตีกันเลยแล้วกันนะฮะเริ่มจากการโจมตีก่อน นะครับท่าโจมตีจะมีทั้งหมด2ท่านะมีท่าตวัดมือกับท่าฟันดาบลงไปนั่นเองนะครับตีโคตรแรง
We are the Bloodwar Brood.
ตีแรงมาก นะครับต่อไปนะครับเป็น
The honor is mine.
skill 1นะครับผมดูนะครับ
Without fail.
นะครับไม่ธรรมดานะฮะสวยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูตอนใช้ skill แบบภาพช้านะฮะเห็นแบบนี้ไม่มันเหมือนจะไม่สวยนะแต่สวยนะครับอยากให้เสียงนะเสียง skill 1ดังขึ้นอีกนิดนึงนะครับแบบปุ๊บดูแบบอลังการขึ้นอีกนิดนึงนี่แจ่มเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอพูดตรงนี้ก่อนว่าใครที่ดูคลิปผมอยู่นะครับช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะว่าคุณชอบไม่ชอบยังไงกับอวตารตัวนี้นะครับรู้สึกว่าทาง GM เนี่ยเขากำลังเปิดโพยเนาะทุกความคิดเห็นในคอมเมนต์นี้นะครับผมมันอาจจะมีผลนะเพราะว่าใครมาทักมาตอนนี้ทุกความคิดเห็นที่คุณเม้นต์มานะครับมันจะมีผลนะ GM เขาจะเอาไปพัฒนาไปปรับปรุงแก้ไขนะครับผมมีอะไรลองคอมเมนต์มาเยอะๆนะปรับ skill หนึ่งปรับอะไรคอมเมนต์มานะครับผมเชื่อว่า GM ต้องแอบเข้ามาดูบ้างนะครับผมมาดูภาพช้าตอนใช้ skill หนึ่งฮะนี่นะครับผมตอนใช้ skill หนึ่งนะครับผมเป็นการที่เขานะครับเหมือนกับใช้พลังสีแดงนะครับผมพุ่งไปยังด้านหน้านะครับแล้วก็ใช้ธงจิ้มนะครับผมเป็นการใช้ธงพุ่งไปนะสไลด์ไปแบบนี้นะครับผมก็ตามนั้นนะครับผมใช้ ได้นะครับ
Good or for ill, I will follow the general to the ends of New Earth.
ต่อไปนะครับเป็น skill 2 นะครับผม ดูฮะ นะครับผมส่วน skill นี้ส่วนตัวผมนะผมรู้สึกว่าอยากให้มันดูอลังแบบบึ้มบึ้มอะไรอย่างนี้แต่อันนี้มันไม่บึ้มนะมันจะสวยพอดีพอดีนะครับผมดูนะ เนี่ยมันไม่บุ้มนะครับแต่ว่าแบบบึ้มบึ้มบึ้มดูขลังขลังนะครับดูภาพช้ากันนะครับผม ดึบนะครับผมตอนที่ใช้นะครับผมจะเป็นสัญลักษณ์อะไรสักอย่างนะครับขึ้นมาที่พื้นแล้วก็ตัวแรลลี่จะกระทืบพื้นแล้วก็เบ่งพลังออกมานั่นเองนะครับผมมันแบบเฮือ นะครับผมอยากให้ตะโกนนะแบบเฮือเอาดังๆอะไรอย่างนี้ดูสะใจดีนะครับผมก็ถือว่าสวยงามนะครับต่อไปเป็น skill 3ก็เป็นออร่าขึ้นมาอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับต่อไปนะครับเป็น ultimate หรือว่า ulti นั่นเองนะครับผมไปชมพร้อมๆกันครับ
Defy me in life.
โอ้โห ส่วน ulti ไม่มีข้อกังขานะครับผมโคตรโอ้โหเดี๋ยวดู Staff of the Master ฮะเฮ้อนี่ครับผมดู staff นะครับ อู้เวลาออก staff มานะครับจะมีออร่าขึ้นมานะครับผมเป็นสีม่วงนะครับดูนะครับ
It will be done, Nowari-sama.
What บั๊กฮะ โอ้โห บั๊กครับผม ตอนมีคาถาฟ้าจะไม่มีเสียงตอนทุบนะ แต่ถ้าไม่มีคาถาฟ้าจะมีเสียงตอนทุบนะครับ โอ้โห ขาดเลยอะ อย่างนี้ขาด
We are the Bloodwar Brood.
เลย
The honor is mine.
โอ้โห ถ้าหากินทำไมถึงบั๊กได้ แต่โดยรวมก็ถือว่าดีครับผมสะใจดีนะ อยากให้เขาปรับใส่เอฟเฟกต์เข้ามาตอนมีคาถาฟ้านะครับ แบบอยากให้ลงแบบสะใจมากๆเลยนะ โอ้โห เสียใจฮะ โอเค เดี๋ยวเราดูภาพช้ากันนะครับผม ตอนที่ใช้นะครับผมจะเป็นการง้างนะครับผม ง้างตัวเองขึ้นมา แล้วก็จับหน้ากระแทก โอ้ไม่ได้เอาธงทุบนะครับผม เป็นการที่ตัวแรลลี่นะครับ จับดาบด้วยการพลิกมือนะครับผม แล้วก็เป็นการกระแทกลงมานะครับ ด้วยพลังที่มีนะ ปล่อยมาที่ดาบแล้วก็กระแทกดาบลงพื้นนะครับผม พลังที่กระแทกก็กระจายออกมานะครับ เป็นพลังของแรลลี่นะครับ เหมือนแบบพื้นแตกเลือดสาดอะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็เฮือนะครับผม เป็นดาบของแรลลี่ขึ้นมาเต็มพื้นเลยนะครับผม แล้วก็ยกดาบขึ้นมา เอื้อ ถือไว้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผม โอเค ก็ประมาณนั้นนะครับ เสียใจฮะ คาถาฟ้าไม่มี ulti ไม่มี คาถาฟ้าไม่มีเสียงนะครับผม โอ้ ไม่งั้นสะใจโคตรๆนะครับ ต่อไปเป็นอันสแมกดาวน์นะครับผม
Your opponent is me! Your opponent is me!
นะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับ โอเค เราไปดูตอนฆ่ากันเลยครับ
Your opponent is me! As you command. It will be done, Mawari-sama.
Sorry, you don't have the bottle.
อันนี้เหมือนจะไม่มีเสียงพูดหรือเปล่าครับ อันนี้อาจจะเป็นบั๊กนะ ปกติจะมีเสียงพูดถ้าเกิดเราสแมกดาวน์นะครับผม อันนี้น่าจะเป็นบั๊กอยู่นะครับผมก็ตามนั้นนะฮะ โอเคนะครับ เราดูตอนตายกันครับ เดี๋ยวเขาคงแก้ไขนะครับ พวกบั๊กเสียงอะไรเงี้ยนะเขาแก้ไขแน่นอนนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้อะไรเพิ่มเติมคุณลองคอมเมนต์ไป คอมเมนต์มาก็ได้ เดี๋ยวถ้าเกิด GM เขาเข้ามาอ่านเขาจะเอาคอมเมนต์ต่างๆไปแก้ไขให้อวตารดียิ่งขึ้นนะครับผม มาดูตอนตายฮะ เอื้อโอ้โห คาราคิรีครับผม โอ้โห มีดขวานท้อง โอ้โห โคตรเท่ คาราคิรีฮะ ไปศึกษาดูนะว่าคาราคิรีคืออะไรนะครับ ถ้าหากซามูไรทำภารกิจผิดพลาด หรือว่าทำภารกิจไม่สำเร็จนะครับ ซามูไรจะต้องเอาดาบมาคว้านท้องตัวเองนะครับ เรียกว่าการคาราคิรีนั่นเองนะครับผม โอเคฮะ เพื่อนๆได้กี่คะแนนคอมเมนต์มานะ อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ ดูแล้วคอมเมนต์ด้วยนะครับผม บ๊ายบายซิกและ thank you for watching ทุกๆท่านนะครับผม โชคดีครับ โอ้ ลืมให้คะแนน ผมให้คะแนนอยู่ที่ 8.9 เต็ม 10 แล้วกันนะครับผม ถ้ามันยังมีเอฟเฟกต์ต่างๆ ไม่ค่อยโอเคนะ ให้ 8.9 แล้วกันนะครับ ไปแล้วครับผม โชคดีครับ